ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆเหล่ายมทูตกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RED COMET นะครับผม วันนี้นะครับมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับมาใหม่นะครับ ก็มีตู้แลกเปลี่ยนมาให้นะครับ แลกเศษตัวละครนะครับ ก็จะมีในส่วนของซาโดยาสุโทระนะครับผม แล้วก็มีอาโรนิโร่นะครับ โซมารีครับ แล้วก็ตัวนอยโทราแล้วก็ตัวซาเอลอพอลโลร่าง SSR นะครับผม ก็มีทั้งหมด 50 เศษนะครับผม โดยใช้โทเค็นละประมาณ 125 โทเค็นแลกเศษนะครับ แล้วก็มีเศษแดง อาวุธปลุกตื่นของฮาริเบลนะครับ แล้วก็เหรียญตรา แล้วก็ ของแก่นแท้ปลุกตื่นนะครับ แล้วก็หยก แล้วก็มีตัวอัปเดตรูนนะครับ โทเค็นอัญเชิญนะครับ ก็ ส่วนที่จะแลกนี้โทเค็นตัวนี้เอามาจากไหนนะครับ โทเค็นตัวนี้เอามาจากกิจกรรมรายวันนะครับผม หรือ quest รายวันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเปิดกล่องนะครับ มีหมด 5 กล่องก็จะได้เศษกล่องละ 2 โทเค็น 3 โทเค็น 3 โทเค็น 5 โทเค็น แล้วก็ 5 โทเค็นนะครับ เมื่อเปิดครบทั้ง 5 กล่องเราก็จะได้ทั้งหมด 126 โทเค็นนะครับผม รวมทั้งหมด 7 วันนะครับผม ถ้าเป็นรายวันก็จะได้ประมาณ 18 โทเค็นนะครับผม ก็ จะน่าจะได้แลกกัน1เศษ 5 เศษนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากแลกเศษตัวละครนะครับ เนื่องจากมีเยอะแล้วนะครับ ก็แนะนำให้แลกเศษแดงนะครับผม เศษแดงแลกตัว 5 เศษ 2 ครั้งนะครับผมจะใช้ประมาณ 96 โทเค็น แล้วก็จะเหลือประมาณ 30 โทเค็นนะครับ ก็จะแลกตัวเศษแดง 3 เศษนะครับ ก็จะพอดีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมนะครับผม ในส่วนของแพ็ค โทเค็นนะครับ ก็จะมีให้เติมอยู่นะครับ ผมลองเข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับ ว่าสนใจแพ็คไหนนะครับผม ส่วนกิจกรรมต่อสู้อารีนานะครับผม ตอนนี้มีในส่วนของศึกเคมปาจินะครับผม สูงสุดสนามแข่งนะครับ ก็วันนี้มีรอบ 16 คนนะครับ รอบ ชิงเข้าไปนะครับผม แล้วก็ในส่วนของศึกไต่หอเทพนะครับ อยู่ที่ 83 นะครับ ใครที่ยังไม่ไต่รีบไต่นะครับผม ตอนนี้บอทยังเยอะอยู่นะครับ รางวัลที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผม รางวัล ส่วนตัวนี้เอาแค่ติดถึงที่ 10 ก็พอแล้วครับผม <laughs> รางวัลไม่ค่อยต่างกันเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ใช้หยกให้เปลืองมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง RED COMET นะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ